สวัสดีค่ะ มีรถคลาสสิกสภาพสวยๆขายเงินสดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถ benz 300e เครื่องยนต์ 3,000 เครื่องแรงมากๆเลยนะคะ ปี 1992 ค่ะ W124 ค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำเงินนะคะ ปรับไฟฟ้ามี memory 2 จุดนะคะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ออโต้ลายไม้รอบคันเลยนะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องเดิมเลยนะคะ รถไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะคะคันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาดีมากๆเลยนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ ปกติจะต้องเปลี่ยนเครื่องนะคะ อันนี้ปี 1992 เครื่องเดิมของ benz เลยนะคะ ภายในสีน้ำเงินค่ะ แผงข้างก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยมากๆเลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ 149,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถคลาสสิกที่ขับดีขับมันเครื่องแรงมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ลายไม้รอบคันเลยนะคะ รถ benz 300e นะคะ W124 เครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 1992 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ